ยิ้มสดใส ครอบครัวพาอาต้อย เศรษฐาทำบุญวันเกิดอายุ 77 ปี หลังจากที่ศิลปินแห่งชาติอาต้อย เศรษฐาศิระฉายาออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ 18 พฤศจิกายน อีฟพุทธธิดา ลูกสาวพร้อมด้วยครอบครัว พาคุณพ่อไปทำบุญวันเกิด วันที่ 6 พฤศจิกายนย้อนหลังอายุครบ 77 ปี โดยลูกสาวอีฟพุทธธิดาได้โพสต์ภาพบรรยากาศขณะไปกราบถวายเพลสมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสเผยให้เห็นใบหน้าของอาต้อยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและมีสีหน้าที่สดใส เธอได้เขียนแคปชั่นบรรยายไว้ว่า วันนี้พาคุณพ่อไปทำบุญวันเกิดย้อนหลัง ไปกราบถวายเพลสมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส หลังจากที่ตั้งใจจะไปแล้วคุณพ่อยังอาการแพ้ไม่ดีขึ้น ตอนนี้ดีขึ้นแล้วสดใสพอที่จะไปกราบท่าน และได้เตรียมปิ่นโตสำหรับข้าวแช่ โดยแม่ 8,000 บาท ประณีตบรรจง สวยงามมากค่ะ พร้อมด้วยพวงมาลัยมะลิพวงใหญ่ ขอบพระคุณครูตุ้มที่บรรจงทำให้อย่างดี ในเวลากระชั้น และต้องขออภัยที่ต้องขยับวันไปมานะคะ คุณพ่อมีความสุข คุณลูกก็มีความสุข เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ และอวยพรให้อาต้อยสุขภาพแข็งแรงกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ